เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน วันนี้จะพาท่านไปที่วัดกุฎีทอง ตำบลท่าวาสุกี จังหวัดอยุธยา วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่โบราณ ครั้งสมัยเมืองละโว ซึ่งถือว่าสร้างก่อนกรุงศรีอยุธยา วัดนี้ตั้งอยู่บนถนนเดียวกันกับวัดแม่นางปลื้ม หากท่านมาจากวัดแม่นางปลื้ม ก็จะมา ผ่านวัดวงค้อง แล้วก็ตรงไปก็จะเจอวัดกุฎีทอง ในสมัยกรุงศรีอยุธยามีพระอาจารย์ดี ได้ทำนายพระองค์ไลโอรสของพระเอกาทศรสที่เกิดแก่พระสนมชาวบ้านบางปะอิน ว่าจะได้เป็นพระมหากษัตริย์ ซึ่งก็เป็นความจริง ต่อมาพระองค์ไลได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าปราสาททอง แล้วพระองค์ก็ทรงบูรณะวัดนี้เป็นอย่างดี ต่อมาปี สองพันสามร้อยเจ็ด พม่าได้มาตั้งค่ายอยู่แถบนี้ไปจนทั้งถึงวัดหน้าพระเมรุ ซึ่งล้อมกรุงศรีอยุธยาอยู่ทั้งแปดทิศ เพื่อใช้ปืนใหญ่ยิงเข้าไปในกรุงศรีอยุธยา ทำให้พระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ชำรุดมาก วัดกุฎีทองจึงกลายเป็นสนามรบไปด้วย ต่อมาเมื่อเสียกรุงกลายเป็นวัดร้าง และได้รับการบูรณะขึ้นในภายหลัง นี่ก็คือเรื่องราวของวัดกุฎีทอง และใกล้ๆกันนั้นเราจะพาไปที่วัดโพล้าง ที่อยู่ในถนนเส้นเดียวกัน ที่นี่ก็จะเป็นวัดร้างเลยนะครับ จะเห็นด้านข้างเนี่ยเป็นคลองนะครับ เป็นคลองเก่า ซึ่งตอนนี้แห้งตื้นแล้ว แล้วเราจะเห็น วิหาร แล้วก็อุโบสถ ที่อยู่ติดกัน ที่วิหารเนี่ยเราจะเห็นฐานชุกชีที่ค่อนข้างใหญ่ แสดงว่ามีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ณที่แห่งนี้ แล้ว ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็น พระอุโบสถ มี เจดีย์ย่อมุม สี่ด้านเนี่ยอยู่ด้านหน้าสององค์ แล้วตรงวิหารเนี่ยก็จะมี เจดีย์องค์หนึ่งที่มี รากต้นโพปกคลุม ซึ่งสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง มีความขลังและดูเก่าแก่ ส่วนด้านถัดไปเนี่ย นี่นะครับ เจดีย์ที่มี รากต้นโพปกคลุมอยู่ และด้านถัดไปจากพระอุโบสถเนี่ย มีลักษณะคล้ายๆกับ อาคารแบบสองชั้น จึง มองดูแล้วว่า น่าที่จะ มีลักษณะเหมือนเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม โดยที่ที่วัดร้างแห่งนี้ ไม่มี คำอธิบายใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ไม่มีหลักฐานปรากฏว่าสร้างเมื่อใด แต่ท่านสามารถไปชมได้นะครับ ทั้งสองวัดที่นี่ สำหรับวันนี้พาชมเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และกด Subscribe ติดตาม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ